สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้นะครับลูกค้ามากับรถนี่เลย Toyota revo แต่ นี่นะครับ revo คันนี้ของลูกค้านี่อย่างที่เห็นกัน ไม่ใช่ธรรมดานะ ฮะก็คือจะเป็น revo ที่ แต่งแนว สายลุยนะออฟโรดเลย นะครับ ยกสูงมาอย่างนี้ วันนี้นะครับลูกค้ามาเลือกใช้บริการติดตั้งสินค้านะครับ ก็จะมี1งานพรมปูพื้นเข้ารูปจาก QJ แล้วก็งานสั่งตัดหุ้มเบาะตรงรุ่นจาก vision นะครับ นี่ โอ้โห เป็นไงครับ สีแดงโดดเด่นสง่ามาเลยนะ ตัดกับแนวสไตล์รถนี่แบบเป็น คนละแบบกับข้างนอกเลยนะ ข้างนอกดูข้างในนี่ดูแบบสปอร์ตด้วยนะฮะดูเด่นขึ้นมาอีกกับ นี่เลย นะครับ เราเริ่มจากเบาะของ vision ก่อน นะครับ เบาะคู่หน้า นะครับ งานสั่งตัดตรงรุ่นจาก vision นะครับ เลือกเป็นสีดำ นะครับ ด้ายดำแล้วก็ตรงกลางตัดเป็นลาย VIP สีแดงเดินด้ายทองนะครับ สวยๆเลยนะนี่ นะครับ โอ้โห ดูสปอร์ตขึ้นอีกเยอะเลยนะ แล้วทำความสะอาดง่ายกว่าของเดิมด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็นลักษณะงานปักนะ รีโวสีแดงตรงรุ่นกลางเบาะเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมา เป็นงานพรมปูพื้นเข้ารูปแบรนด์ QJ นะครับ เลือกเป็นสีแดงเดินด้ายทอง พร้อมออปชั่นเสริมพรมรองเท้าดักฝุ่นลายกุชชี่ ตัดขอบ ได้ด้วย ขอบสีแดงอย่างนี้ด้วยนะ โอ้โห และลายนี้ลายใหม่ลายดาวด้วย โอ้โห เด่นเลยนะ เปิดประตูมานี่สะดุดตาโดดเด่นเลยนะ นี่นะครับ ขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆ สวยๆ เด่นๆเลยนะกับภายในคันนี้ เปลี่ยนลุคทันทีเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันอีกฝั่งกันครับ โอเคครับ มาเรามาดูในอีกฝั่งหนึ่ง ในฝั่งในส่วนของ คนขับกันบ้าง นี่นะครับ งาน สั่งตัดหุ้มเบาะตรงรุ่นจาก vision นะครับ ฝั่งของคนขับ นะครับ เดี๋ยวที่สำคัญด้านหลังเบาะเนี่ยก็คือจะมีช่องที่เป็นกระเป๋าเนี่ยฮะสามารถใส่เอกสารใส่ของได้อีก นะครับ นี่นะฮะสวยๆกัน นะครับ นี่สวยๆเลยนะ นี่ นะฮะ แล้วก็นี่นะครับพรมปูพื้นในฝั่งของคนขับนะครับ งาน QJ อย่างที่บอกนะครับ ขึ้นขอบขึ้นข้างตัดมาด้วยหนัง PU ตัดทับ XPE 2 ชั้นหนา 13 มิล ไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นะครับ สวยๆ โดดเด่นอย่างนี้ นะครับ สีแดงลายดาวนี่ดูโอ้โห จี๊ดขึ้นมาเลยนะ แต่ก็เพิ่มความสว่างให้กับภายในได้เยอะเลย แล้วมายิ่งได้พรมวางเท้า นะครับ ดักฝุ่นออปชั่นเสริมลายกุชชี่ แล้วตัดขอบสีแดงเข้ากับเซตอย่างนี้ด้วย นะฮะ นี่อย่างที่บอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะสายลุย นะฮะสายซิ่งนะ หรือจะแต่งแบบออกแนวเรียบๆหรูๆให้ดูหรูๆก็ อยากได้ยังไงก็บอกเราได้เราสามารถเนรมิตให้คุณได้หมดนะครับโอเค ไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะครับ ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนมาเป็นนายแบบให้เราอีกยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยตอนนี้ขอตัวไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ